สวัสดีครับวันนี้มายก พระพุทธรูปนะครับเข้าศาลานะครับ
ท่านโมโหที่ตะโกตาม
วัดป่าบ้านตาลเดี่ยวนะครับวันนี้
ติมาได้ ภวามาโห
นี่ครับ
เนาะนะครับ ก็ให้ญาติธรรมนะครับก็สวดอิติปิโส นะครับเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็น สิริมงคลสาธุสาธุอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา สัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวินังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทู ไม่ได้เอาลงมานะครับ เข้าเรื่อง เคลื่อนรถนะครับขอ ขอความกรุณานะครับขยับรถออกก่อนนะครับเราจะได้เคลื่อนมาใกล้ๆนะครับ ระมัดระวังนะครับ องค์พระมหาจักรพรรดินะครับ เข้า ประดิษฐาน ประทับอยู่ที่ศาลา หลังนี้ผมก็ขออาราธนา อัญเชิญ นะครับท่านไป เป็น มิ่งขวัญนะครับ ให้แก่พี่น้อง ชาว ตำบลแวงนะครับได้สักการะกราบไหว้บูชานะครับ หลังจากที่ นำนะครับอัญเชิญ องค์พระพุทธรูปนะครับพระจักรพรรดิขึ้นประจำที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะ มีพิธีนะครับ บวงสรวงนะครับ พิธีบวงสรวง เพราะว่า ตามหลักนะครับเวลาเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับไปตามเวลานะครับ เอาพี่น้องเราด้วยกันสวดนะครับ สวด อิติปิโสด้วยนะครับสยันโตครับ เพราะว่าทางคณะสงฆ์เราไป สันภัตตาหารแล้วครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโญหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคานิอาตปุริสโภคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญจริกรณิโยอนุตรังบุญญาเกตังโรกาชาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโญหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสโภคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกาชาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต โตปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสโภคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกาชาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะ ระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ กราบพระนะครับ เรียนตัวเลยนะครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ สาธุ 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 นะครับขณะนี้ก็ ทาง คณะกรรมการนะครับ ได้ นำ องค์ พระพุทธรูป ลง ศาลาเนาะนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ได้ กราบไหว้บูชา นะครับ ดำรินะครับหรือว่า ที่นะครับที่เจ้าที่ นะครับได้ มาสักการะบูชานะครับก็เป็น สิริมงคลนะครับในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็น มหามงคลอย่างยิ่งนะครับที่ พี่น้องนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับได้ร่วมกัน ทำบุญถวาย พระพุทธรูปนะครับ หน้าปกจักรพรรดินะครับ พร้อมด้วยพระมหาสาวกนะครับ ครูบา พระสายบุญ พระท้าวเวสสุวรรณนะครับพร้อมด้วย พระเจ้าหมุนหลวงปู่เอียนะครับพร้อมด้วย พระธุดงคสถานนะครับ ของหลวงปู่ทวดนะครับที่ สามารถนำนะครับเข้าไป พุทธสถานนะครับเพื่อ พี่น้องนะครับญาติธรรมนะครับก็จะได้ สักการะกราบไหว้บูชา ในวันนี้นะครับ ให้ เตรียมพร้อมนะครับเตรียมจะเข้ามา ของพระเทวานะครับ จะได้ร่วมกันในวันนี้ ตอนนี้ทางคณะสงฆ์นะครับก็สังฆทานได้